ถึงคาเฟ่แล้วนะ คาเฟ่ที่นี่มันเลิศ มันเก๋ นี่ <laughs> อาซาร่าลงก่อน อ่าให้ซาร่าลงก่อนลูก เออซาร่าลงก่อน ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น่ารักที่สุดเลย อุ้ย
ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงต้องการโต๊ะสำหรับกี่ท่านคะ
พี่มากันสาม เคยมาแล้วค่ะ
ได้
<laughs> เคยมาแล้ว
เชิญนั่งด้านในได้เลย
จ้า นี่เออซาร่าไม่ไปกลางให้เฮียเลยนะซาร่า วิวดีเหมือนเดิม ขอบคุณมากนะลูก จ้ะ จ้า สวยไหมชอบไหม วิว นั่งโต๊ะในโต๊ะเดิม หรือว่าข้างนอกไหม เออ ข้างนอกร้อนนะป้าหาที่นั่งข้างในก็ได้